วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์และเกิดเหตุอัศจรรย์ สี่ ประการ หนึ่ง วันที่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา สาม พระภิกษุเหล่านั้นล้วนได้เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือการได้รับอุปสมบทโดยพระพุทธเจ้า และ สี่ วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสาม วันนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต หรือวันที่มีการประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่ประการ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระสุภะสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย ขอเชิญคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาทุกท่าน ร่วมกันสืบสานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย ด้วยการทำบุญวันมาฆบูชา ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสวมผ้าไทยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ